มันไม่ได้ว่าเป็นของที่มันไม่ใช่เป็นยาเสพติดไม่ใช่เป็นกัญชาไม่ได้เป็นอะไรที่เราออกมา ไอ้ที่เราไปทำหัวน่ากลัวมากถ้ามันขายมันก็ได้
สวัสดีค่ะ เราจะมาบอกว่า ตัวจานตัวนี้ไม่ใช่เพียงแค่ปิ้งย่างบนเตาหินอย่างเดียวนะคะ แต่ทำได้มากกว่านั้น ตัวจานตัวนี้นะคะ สามารถลงเตาแก๊สได้นะคะ นี่ เราเห็นได้ว่าตรงนี้คือเปิดร้านอาหารนะคะ คือใช้ไว้เยอะมากนะคะ ไม่แตกนะคะ มีแค่อาจจะมีรอยน้ำมัน ข้างล่างอย่างเดียว ใช้ได้นะคะ 2เอาเข้าเตาอบได้ด้วยนะคะ เข้าไปเลย เข้าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ซื้อตัวนี้คุ้มแน่นอนค่ะ หรือจะไม่เอาตัวเตาก็ได้นะคะ ซื้อจานแยกก็ขายเหมือนกันนะคะ